ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยศเสนะคะ วันนี้จะพามากินอาหารซีฟู้ด ดูที่โต๊ะสิมีอะไรบ้าง น่ากินทั้งนั้นเลย ร้านเนี้ย คือจะอยู่ริมถนนเลย จะอยู่ตรงข้ามกับองค์การนี่ไปดูตรงนั้นเลย องค์การตรวจสอบใช้อำนาจรัฐ เดี๋ยวมันจะมาแนะนำเมนูเลยนะ ร้านนี้โซดาชอบมาทานมากค่ะ นี่ อันนี้เด็ดมาก เป็นเมนูที่ต้องสั่ง เป็นหอยเชลล์เผา แต่ว่า สังเกตเขาจะมีหมูติดมากับหอยเชลล์ด้วย เขาจะเป็นหมูหมักค่ะ และอร่อยมากๆ จะแบบชิมเลย ไม่ชอบไหม นี่ ดูเลอะเทอะมาก หมูหมักเขาเลิศมาก และจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเขาก็ใช้ได้ค่ะ อร่อย หมูหมักแบบหอมแบบ หอมหมักอะ แล้วก็ หอมเนย เด็ด อร่อยมาก อันนี้กุ้งเผา มาจะชิมกุ้งเผาให้ดู วันนี้เสียดายมากเลยอ่ะ ปูไม่มี ปกติจะมีปูด้วย นี่ไป กุ้ง เด้ง สด อร่อย เลิศ อร่อยมาก เรียกหนึ่งหลัง ต่อมา ขอยืมช้อน อันนี้เป็นปลาสำลีเผานะ เขาจะมีสมุนไพรด้วยเห็นไหม ปลาสำลี สำลี หอมสมุนไพรมากๆ เขาแบบ ใส่สมุนไพรเยอะ อร่อย ใช้ได้เลย เด็ด อีกอย่างหนึ่งนะคะ หอยหวาน ตัวใหญ่มากๆ ดูจิ มา โอ๊ย อันนี้ไม่มี กินไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย หอยหวานเผา กินอาหารนี้ต้องมีเลอะนิดนึงมือเลอะ แกะยาก โอเค หวานเผา เด้งดึงดึงกรุบกรุบอร่อย เลิศ มีแต่ของอร่อยอ่ะ ใครผ่านมาต้องลองมาชิมนะร้านเนี้ยอร่อยตรงริมนู้นก็อร่อยค่ะแต่โซดาชอบมาทานร้านนี้ ว่าอร่อยมากเลยอันเนี้ยแบบ สุดยอดจริงๆเขาบอก ที่เด็ด คือหมูแบบหมูหมักอร่อยมากขอบอก กินเปล่าๆก็อร่อยไม่ต้องจิ้มอ่ะ อร่อย โอเคเดี๋ยวไว้กินต่อแล้วนะบ๊ายบาย